ตัวไหนครับ
อ่าครับสวัสดีครับผมยอดเพชรโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา
ครับนี่ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบแปดปอนด์ครับ
มาสอบเป็นไงครั้งแรก
ก็ลดจุดสองครับ
จุดสองนะ น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลแล้วครับ
เอ่อประมาณห้าโลหกโล
ประมาณห้าโลนะเราซ้อมอยู่ไหนครับ
ครับผม ซ้อมอยู่โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาชัยภูมิ
คุ ที่ชัยภูมินะว่างผู้ซ้อมมีใครบ้าง
เอ่อคู่คู่ปั้มเหรอครับอ๋อคู่ปั้มมีก็มีครูยักษ์แล้วก็เอ่อคองล่าสาวเจียมพงษ์แล้วก็เด็กน้อย
อืมอืม มี อ่า อ่า มีเพื่อนๆน้องๆช่วยกันอ่าไปนี้เก็บตัวมากี่วันครับรวมๆแล้ว
ฝรั่งด้วยนิดนึงครับผม รวมๆสามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ได้ปีนี้ได้กลับมาเคลื่อนไหวได้กี่ไฟต์แล้วปีนี้
ครับ ปีนี้น่าหกเจ็ดไฟต์แล้วครับประมาณครับ
ที่ไหนบ้างชก
ไปมีศรีสะเกษมีโคราช แล้วก็ชัยภูมิก็มีแถว
อืม ก็คือ เดินสายภูธรมาได้ช่างบ้างไหม
ครับผม ได้ครับก็
ได้ช่างปกติเท่าไหร่ช่าง
ก็เท่านี้ครับร้อยสิบแปดครับผม
ประมาณนี้เลยนะ แล้วได้เมืองในเมืองกรุงนี่หายไปร่วมๆกี่ปี
โอ้สามปีประมาณสามปีครับได้ครับ
สามปีนะ ก็ได้เคลื่อนไหวภูธรมาร่างกายกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับผม อ่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
น่าจะร้อยนะ วันนี้เจอกับ
ครับ อ่า กับเสือคิมครับพี่
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เห็นฟอร์มเห็นดูเกมการชกเขามาแล้ว เป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
เรียบร้อยครับ ก็เขาก็ฝีมือดีเดินบางทีบางทีก็เดินบ้างครับ
อืม นะวันนี้วางเกมวางแผนไงดี
อ่าก็มีลูกขู่ครับ มีลูกขู่มีลูกเดินชน
อืม ก็มีลูกเดินชนเดินชนเลยเหรอโอ้นะเรา
นี่ครับ ครับก็ เดินใส่
ก็พร้อม
ชิงกันเดินนะครับ
พร้อมบวกพร้อมแลก
ครับ
ชิงเดินกันเลย อายุไหนแล้วครับ
ผมปีนี้ยี่สิบปีครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับผม
ไปปล่อยเท่าไหร่
ไปปล่อยประมาณหกสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
เป็นมวยหมัดครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับผม
สูงร้อย
ร้อยประมาณร้อยหกสิบห้าประมาณนี้ครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ทั้งหมดเลย
รวมๆทั้งหมดน่าจะ ผมไม่แน่ใจพี่น่าจะถึงร้อยอยู่
น่าจะเกือบเกือบร้อยแล้วนะหรือว่าเลยแล้ว
ครับผม น่าจะเลยแล้วครับ
น่าจะเลยแล้วในเราเคยเจอแบบเบอร์ดัง ๆ ใครบ้างแถวภูธรเนี่ย
ผมก็ไม่แน่ใจ ผมไม่ค่อยจำชื่อเขาด้วย
เราไม่เคยจำชื่อด้วย
ครับ
เอาฝากไปน้องเชียร์หน่อย
อ่าครับ ขอบคุณครับ
ครับ วันนี้
อ่าฝากพี่น้องชัยภูมินะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับขอบคุณครับ
อืม ครับ ครับนี่ครับ อ่ะน้ำต้นหน่อยครับ
ครับผมเสือคิมพักยกสองแปดเจ็ดครับ
อ่า หรือว่าเสือคิม
กอลุงธนาเกียรติครับ
กอลุงทัดเกียรตินะ เรากลับมาเรามาซ้อมที่ไหนเนี่ย
ซ้อมที่หนองคายครับ
ที่หนองคายอยู่ที่ค่าย
ซอศิรินทาครับ
สอสุรินทากว้างผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีพี่สันเพชร
ครับ
มี แล้วก็มวยลาวอะไรมาช่วยกันเยอะครับ
อ่าก็ช่วยกันหลายคนนะไฟต์นี้เก็บตัวมากี่วันเนี่ย
ครับ เก็บตัวมาเดือนกว่าๆ
เก็บตัวมาเดือนกว่าเลยก็ซ้อมมาเต็มที่
ครับ
นะ แล้วเราได้เคลื่อนไหวที่ไหนบ้างหรือยังปีนี้
ก็มีต่อยต่อยตอนสามเดือนเมื่อกี้ครับ
เออสามเดือนที่แล้วเจอใครไว้
เจอกลางปีน้อยครับ
เจอกันปีน้อยที่ไหนครับ
ราชดำเนินครับ
ที่ราชดำเนินเป็นไงวันนั้น
แพ้น็อกครับ
แพ้น็อกมาโดนอะไรอ่ะ
โดนเขา
โดนเข่าแล้ววันนี้เจอใครอ่ะ ยอดเพชร
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาไหม
ดูครับ
เออ เป็นไงเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ก็มีหมัดมีศอกครับ
เออแล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ก็รอดูบนเวทีครับ
รอดูบนเวทีนะ แล้วเราหายไปสามเดือนนี่กลัวไหมเรื่องจะหมดแรงอะไรเงี้ย
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวทำไมอ่ะ
ไฟต์นี้ซ้อมดีครับ
เอ้ยไฟต์นี้ซ้อมดีเลยแล้วได้สีเสื้อใหม่ด้วยมีอัดฉีดล่วงหน้าหรือยัง
ครับ ครับ มีครับ
กี่ประมาณเท่าไหร่
ยังไม่แน่ใจครับ
ยังไม่แน่ใจแต่มีแน่นอนมาสู้ไหม
ครับ สู้ครับ
สู้เต็มที่ วันนี้จะเดินแรกเลยหรือว่ารอดูจังหวะก่อนดี
ต้องดูบนเวทีแก้บนเวที
ดูบนเวทีก่อนนะ วันนี้อาวุธยังหนักเหมือนเดิมไหมเนี่ย
อ๋อ
กล้าบวกกล้าแลกเหมือนเดิมไหม
ก็เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
คนจังหวัด
หนองคายครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่
ไปปล่อยห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดเนาะคุณเพชรเราเป็นมวยอะไรครับ
พื้นเพเป็นมวยเข่าครับ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าสิบหกสิบไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย
ครับฝากเชียร์เสือคิมพักยกสองแปดเจ็ดด้วยนะครับ
อืม โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ